สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ
ไปลง
กำลังจะเตรียมตัวกินข้าวพี่น้องเอ้ย กับเมนูอันง่ายๆเฮาลาบหมู ลูกไส้แบบบ่อิ่มดอกว่าซั่น ใส่ข้าวเยอะๆลูก มาเอาข้าวครับ วันนี้ลุงเท็นใส่สีเขียวนะจ๊ะ สีเขียว
สวัสดีครับ มาดูน้องทานข้าวด้วยกันครับ
ก็จะเป็นยำปลากระป๋องเนี่ยพี่น้องเอ้ย แบบ กินง่ายนอนง่ายมันนี่ไม่ต้องกินหยังมากมาย เอามาลงมา ไอ้อ้วนกินแล้วบ่
น้ำช้อนมา
อายุ
แม่
เปิดอยู่ หมูสองถุงเนาะ20 บาทก็ได้แค่นี้ลูก
เอาหมดละ
แม่น่าจะต้องสี่
โอ้ยพรุ่งนี้แม่ซื้อมาลาบให้ใหม่ครับ วันนี้ไปลุงสวยๆแบบให้แม่ลาบให้ใหม่ รอก่อนครับ ข้าวหมดบ่
ยัง ไม่ได้เยอะ
กำลังกินอร่อยข้าวหมดอีก
นะครับลาบหมูไปแล้วป่ะ
น้องน้ำไปลูกไป
กินอะไรอ๋อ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 
เจ็บปาก แย่ไป
ว่าไงอ่ะ ช่วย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  อีเทน พี่เทน ชิโน่ ไหนของหนูอ่ะ น้ำหมาขอเองนะน้อง ไม่ขออัน
เอาเธอไปข้างหลังแล้วลูกพี่เด่น
รถ โอเคเดี๋ยวไปร้อน
เอามา
เธอไปข้างในนิดนึง
ไปที่หนึ่งก็เถอะอันนี้ของหนูอ่ะ
นะ
เองบักเลยปะเองลอยฟ้า
ฮะ
เองลอยฟ้า
เอา
นี่ของหนู
สวัสดีครับ
นี่ของหนูครับ
แต่เราเอาหนักไหนก็ได้
ขยับไปหน่อย
อย่าไปนะลูกพี่เด่นไปนะลูก
หนูจะรีบกินรีบไปดูหนัง
หนังอะไร
เองจะนอน เอ้าวันนี้มีหนังไม่ใช่บอก
นางธรณี
เอา
เดี๋ยววันครับพ่อ
ให้น้องกินด้วยน้าอะไรลูกปลากระป๋อง
อันนี้ กินลาบ
พ่อขึ้นมานั่งนี้
กินอะไรกินอะไร
พ่ออยากได้ช้อนใหม่อ่ะ ไอ้ยำปลากระป๋องเหรอ
ครับ
ทีนี้ของใครอ่ะ
ของแม่แม่กินน้อยข้าวหมด
อันนี้ของขอ
นี่ในข้าว
หนูขอช้อน
บวงบวง
ช้อน แต่คนไทยเขาเรียกช้อนไงไม่ได้เรียกบัว
จ้าคนไทย
มากิน
เดี๋ยวแก้มขยับไปอีก
ช้อนแล้วใครช้อนนี่มาทำไมช้อนหนักไง
อ่า
สวัสดีครับมาโปโมบ๊ายบายแบบทุกคนเนี่ย
ระวังลุงหงายหลังด้วยลุง
น้อยหลัง
เอาขายันห้อง
กินข้าวได้แล้วพี่น้องยำปลากระป๋องแล้วก็ผัดหน่อไม้หญ้าเนาะ
เนี่ย
แก๊สเบิร์ดเด
เห็นหนูไหมแม่
ค่ะ ใครจะเบิ้ลข้าวอีกล่ะ
ไงแต่ว่าช่วย มันก็มี
ในรอบหลายเดือนเด้อนี่กินยำปลากระป๋องนี่ <laughs> อีหลีเลย
ไม่เคยกินเหรอ
ไม่ค่อยได้กิน
จะเอา
ไม่ค่อยได้กิน
ลุงยกหุงข้าวแข็งอีกอ่ะ
นี่นะแข็งข้างล่างมันแฉะจัง
เนี่ยไม่สุกด้วยกรุบกรุบกรุบเนี่ย
ว่ามันแฉะแล้วนี่นะ
กรึบกรึบกรึบกรอบมากเลย
โนนี่ไม่ได้กินมาก โนนี่ไม่ได้กินข้าวนะนกตักข้าวหมด
ยัง
ไม่เหนียนกินข้าวแล้วบอก กินกี่โมง
จริงๆ
ว่าพอดีข้างล่างมันแฉะจนที่ไหน
อืม
ที่สองเป็นนี่แหละ นะมันแข็งนี่แหละ
วันนี้ไม่ซื้อน้ำแข็งมาใส่กระติกเลย
สองมันแข็งอยู่แล้วมันนิ่มเหมือนพวกนั่นสินะ
กินข้าวที่สองนะพี่น้องในวันที่หนึ่ง
และ ลูกถอดรองเท้าทั้งวันเลยเหรอเพราะว่า ครูบอกว่าให้ถอด เพราะกลัวถุงเท้าเปื้อน
มันเปียก
ใช่
มันเปียกด้วย
ฝนตกไง แล้วคุณ
เวลาเดินหนูก็เดินแบบไม่ใส่รองเท้าเนี่ย
ไปวัดกี่โมงหรอไปตอนเช้าอ่ะ
อ่ะ
ตอนบ่าย
ไปตอนบ่าย
บ่
ก็ตอนเช้าฝนยังไม่หยุดตก
มาถึงหนูก็เล่นนิดนึงแล้วก็กลับบ้านเลย มีการบ้านนะ
ทำเสร็จแล้วเหรอคะ เนี่ย ไม่ว่าอย่าง
ง่ายต่อแต่หนูไม่ทำพรุ่งนี้ เพราะวันนี้เหนื่อยเหนื่อย
เย้ เหนื่อยหรือบอกไปโรงเรียน
ไม่อยากไป
หนูกินข้าวป่ะ ฮะ เอางงยังไม่กิน
กินรอบนึงมั้ง กินเมื่อกี้อ่ะ บ่
เนี่ย
เอ้าทำไมข้าวหมดไวจัง ว่าอดจะไม่กิน ข้าว หมูต้องสาม
ตอนที่ยังทำ
ห
กับข้าวไม่เสร็จพี่เทนบ่นว่าหิวหิวหิวแล้วพอแล้ว
มูต้องสามนั่นนะ สามแก้วอ่ะ
เพราะ
ไม่หมายว่าไม่กินข้าวเหนียวใช่ป่ะ
เนี่ยเหนียวบอกว่าเนี่ยเหนียงกับปู่เก็บตังค์ซื้อรถ ประมาณ
ข้าวไหมลูก
1 ล้านใช่ไหม
นั่งเลยอ่ะ
1 ล้านบาท เนี่ยเหนียวบอกว่าเก็บกี่
เออ เดี๋ยวเราไปตักให้นะ
ถามว่าเก็บกี่ปี
ตัวน้อยอ่ะ เอามาแถมมาเพื่อจะแถมเอาเยอะมา
เนี่ยเหนียวบอกว่า
อืม
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องแต่พูดแจ๋ว
ไม่รู้
กินไปลูกกินไป
โปรแกรมเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้
เห็นมียิ่งกับเขียบข้าวเขียบข้าววะ แล้วเขียบออกเขียบข้าว
ไม่โดนพัดลมเหรอ
เนี่ย ดูนั่งมันยิ่งกับพระสังฆจาย
อร่อยกว่าผัดตอน
หัวหน้าห้องครับ
อร่อยไหมครับ
โปรแกรมที่จะเป็นหัวหน้าห้องบอก
หน้าห้องตัวช้างเนี่ยนะ
ลองนะ
ไม่หัวหน้าห้อง
อืม
แพมมาลองหัวหน้าห้อง
ทำได้เช่นไม่เมื่อวาน
ไม่ได้
โดนอะไรขึ้น
ที่ทำเนี่ยอีดิวแล้ว
ป้ายังข้าวไปกินได้บ่ ถ้าข้าวไปไหนต้องครึ่งการครึ่งหม้อมาตอนบ่าย เป็นข้าวเปล่าไหมข้าวเย็นนะ
อะไรเหรอ
ว่าไม่โคนั่นน่ะไม่มีบ่หมดบ่ ไม่มีเปิดดูไม่เห็น
โอ้ย
มันมีข้าวเย็นอยู่ไงก็เลยไม่ได้หุงเยอะ หุงแค่สามแก้ว มันมีข้าวเย็นต้องครึ่งหม้อแล้ว
หลังบ้านเจ้ามีคนเยอะเนาะ
ข้าวพอดีแล้วสาม นี่นะ จอก
อืม
ยังอิ่มไหมเหรอ
อืม
นี่ข้าวยังมีอยู่ ทำไม่ได้หมดหม้อกันเลยตึกสองจานใครจะกินอ่ะ พอกินได้ทั้งสองจาน แล้วกินแถมหมดลงกินในจานอ่ะ
เดินนิดนึง
อะไร แฟนอิ่มแล้วบอก
ต้มแล้ว
ต้องดีอ่ะ
น่ารักมากกว่า
เบิ้ลข้าวสองจานเลยพี่เทน ลาบหมูแซ่บบอก
ผักมาด้วย แรงแรงแรง น้ำเหนื่อยเดินเหนื่อยหรือเปล่า ไปไหนไปวัดป่ะ ไปทางไหนวัดบ้านสามนะ
อืม
กินเบาๆพี่เทม
เพราะเขาเลยจะมูมาม ไม่ต้องรีบหรอกเคี้ยวก่อน
เดี๋ยวจะเป็นทหารนะบอกไว้ก่อน กินมุมมามมุมซุ่มซ่าม
เพราะเคี้ยวกิน
ไม่ออกกิน
เคี้ยวละเอียดไม่ต้องรีบ
หารตัวอ้วนไง
อืม เนี่ย เจ้า กินเบา
ขอดี แล้วก็กินไม่ต้องรีบ นี่ยาปลากระป๋องก็มี น้ำปลากระป๋องหรอก ดูอร่อยนะขอบคุณเครื่องแล้ว แซ่บเวอร์ กินข้าวเคี้ยวบ้างกินไปไม่มีใครแย่งไม่ต้องรีบกินข้าวเดี๋ยวจะติดคอเอา การกินข้าวไม่ต้องรีบ ไม่กินเสร็จกินน้ำกินเสร็จกินน้ำบ่ รายการสองคำกินน้ำมันจะติดคอเอาลูก มันสำลักข้าว อันตรายนะ ครับสำลักข้าวสำลักน้ำมันขึ้นจมูกแล้วน่าจะบอกให้
เพราะตอนนั้นหนูกินข้าวเสร็จกินไปหลายคำนะ เกิน3 คำนั่นแหละ
มาแค่3 คำ
เกิน3 คำ อ่ะหนูกินน้ำ
บ้าง
หนูกลืนไปเกิน ข้าว เกือบจะติดคอ
นั่นแหละ ไม่ต้องรีบหรอกเพราะเคี้ยวค่อยกิน
ข้าวมันจะอยู่นี่เนาะ
ใช่
มันจะกลืนไม่ลงแต่ถ้ากินน้ำจะลง
อืม
ยำปลากระป๋องแซ่บ ลาเด้อพี่น้องจะพอกันใหม่คลิปนะ บ๊ายบาย สบายดี
อิ่มแล้ว